แพทย์หญิงอภิสมัยศรีรังสรรค์ผู้ช่วยโฆษกศูนย์บริหารสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด -19 หรือศบค แถลงสถานการณ์การแพร่ระบาดในประเทศไทย พบผู้ติดเชื้อรายใหม่จากการตรวจแบบ RT-PCR 4,924 ราย หากรวมผู้ที่มีผลบวกจากการตรวจแบบ ATK จะมียอดผู้ติดเชื้อรายใหม่ 6,344 ราย แบ่งเป็นการติดเชื้อในประเทศ 4,923 รายมาจากระบบเฝ้าระวังและระบบบริการ 4,907 ราย มาจากการค้นหาเชิงรุก 16 ราย มาจากเรือนจำ 1 ราย หายป่วยเพิ่มขึ้น 5,560 ราย อยู่ระหว่างรักษา 46,595 ราย อาการหนัก 995 ราย ใส่ท่อช่วยหายใจ 503 ราย เสียชีวิตเพิ่ม 37 ราย เป็นชาย 22 ราย หญิง 15 ราย เป็นผู้เสียชีวิตที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไป 29 รายมีโรคเรื้อรัง 5 ราย ไม่มีโรคเรื้อรัง 3 ราย ในจำนวนนี้มีถึง 15 รายที่ไม่รับวัคซีนแม้แต่เข็มเดียว หรือ40%ของผู้เสียชีวิตวันนี้ทั้งหมด อย่างไรก็ตาม มีผู้เสียชีวิต 1 รายที่ไม่ได้อยู่ในกลุ่มเสี่ยง 608 และได้รับวัคซีนแล้ว 4 เข็ม สะท้อนว่าการระวังตามมาตรการส่วนบุคคลยังมีความจำเป็นอยู่ ทั้งนี้มียอดผู้ติดเชื้อสะสมยืนยันตั้งแต่ปี 2563 จำนวน 4,429,674 ราย มียอดหายป่วยสะสมตั้งแต่ปี 2563 จำนวน 4,353,198 ราย ยอดผู้เสียชีวิตสะสมตั้งแต่ปี 2563 จำนวน 29,881 ราย ขณะที่สถานการณ์โลกมียอดผู้ติดเชื้อสะสม 529,701,594 ราย เสียชีวิตสะสม 6,306,199 ราย